เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหาย หลบ
เหม็นโจรห้าร้อย
คุณผู้ชมดูเงินไอ้เหม็นมันสักก่อน แปดพันห้าร้อยหกสิบสาม คือพอปิดคลิปวิดีโอไปเนี่ยผมก็ไปเล่นนะครับผมขโมยขโมยนะครับแล้วก็หาเงินมานะครับตอนนี้ได้ แปดพันห้าร้อย แล้วนะครับวันนี้เนี่ยเรามี quest แล้วมีภารกิจที่จะต้องทำคือขโมยแท็บเล็ตบ้านกินวิวหนึ่งศูนย์หนึ่งซึ่งผมเข้าใจผิดเมื่อ part ที่แล้วเพราะฉะนั้น part นี้เดี๋ยวเราอยู่กันยาวๆเลยนะครับส่วนผมเข้าใจผิดยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันอย่างที่บอกไปครับ part ที่แล้วเข้าใจผิดนะครับว่าเราจะต้องซื้อเครื่องไม้เครื่องมือเพื่อที่จะปิดไอ้สัญญาณการขโมยด้านหน้าแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันง่ายๆเลยคุณผู้ชมไม่ได้ยากขนาดนั้นเออปกติเนี่ยเรางัดเข้าไปเนี่ยนะครับผมตรงกล้องนี้มันจะทำงานถูกไหมเนี่ยเนี่ยไอ้กล้องเนี้ยแต่คุณผู้ชมตรงนี้ครับโอ้โหโอ้โหเปล่าเปล่าครับไม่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 มีอะไรครับพี่เออกูเสียบสักทีดีไหม เพียงแค่เรามาตรงนี้คุณผู้ชมผมมาวิ่งเล่นรอบๆบ้านแล้วผมเจอไงนี่จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับเราใช้เครื่องมือปิดสวิตช์ตรงนี้ได้นะครับผมเพื่อที่จะปิดกล้องไอ้ตรงนั้นนะคุณผู้ชมนะจัดเลยนะครับ วันนี้ดูกันยาวๆคุณผู้ชม โอเค แล้ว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 เราต้องทำยังไง หวดเลยเหรอ เฮ้ยไม่ได้ เราเรา ทำยังไงอะทำยังไงอะ มันไม่มีบอกอะอ๋อเมื่อกี้เดี๋ยวต้องต้องหามุมหน่อยคุณผู้ชม โอ้นี่สับแล้วไฟฟ้าจะใช้งานได้ภายในสองร้อยสามสิบเจ็ดวิต้องเร่งมือเลยครับคุณผู้ชมโอ้โหแล้วคนเยอะมากคนเยอะมากเออกลางวันแสกๆคนเยอะเกินไปคุณผู้ชมเออ เปล่าครับเจ๊ไม่มีอะไรครับ คือคนมันเยอะเกินไปคุณผู้ชมคือผมไม่สามารถเดินขึ้นไปงัดได้ครับเพราะว่าคนมันเยอะเกินไปมันเดินกันแบบเต็มไปหมดเลยมีโอกาสที่ตำรวจจะมาซิ่วเราได้ สบายดีไหมครับเจ๊ เออไม่ไม่คุยด้วยอ่าครับผมเจ้าของบ้านก็ยืนอยู่อย่างนั้นด้วยบ้านหลังนี้ยากครับบอกเลยมันจะมีเวลาบอกอยู่ใช่ไหมบ้านหนึ่งศูนย์หนึ่งเขาจะไม่อยู่บ้านกันตอนสามทุ่มสามทุ่มเนี่ยเราจะทำงานแบบกิ๊บๆเลยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นอดเปรี้ยวไว้กินหวานครับผมใจเย็นๆนะคุณผู้ชมหรือมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะ อยากจะปล้นบ้านใครมันก็ปล้นได้เลย รายละเอียดเกมมันมีอยู่ครับ ต้องใจเย็นๆแล้วก็เดี๋ยวเรานอนช่วงสามทุ่มเนี่ยเดี๋ยวเราจะตื่นขึ้นมาคุณผู้ชมสามทุ่มครับโอ้โหนี่เพิ่งจะสิบโมงอ่ะหลับยาวๆไปเลยเปมสามทุ่มครับ อุ้ยสามทุ่มยังเดินกันเต็มเลยครับผมตอนนี้ไฟฟ้าจะใช้ได้อีกหกสิบวินาทีเราไปตัดเพิ่มได้ปะหรือว่าไม่ได้แล้ว แต่เหมือนจะไม่ทันครับคุณผู้ชม แต่ไม่เป็นไรเราสะเดาะ เราสะเดาะไว้ก่อนครับเดี๋ยวเราไปตัดไฟฟ้าเพิ่มอีกรอบนึง โอ้แต่ได้เลยนี่ ได้เลยปะแล้วตอนนี้ไม่มีคนอยู่บ้าน เอาล่ะครับเอาล่ะ เอาล่ะเดี๋ยวปิดประตูก่อนครับ ไอเหม็นขออนุญาตสนานครับผมนี่คือ quest เรานะเราต้องขโมยนี่ไปนะครับแต่ไอปิมมันไม่เอาไปแค่นั้นหรอกครับผมเรายังมีเวลาในการขโมยอยู่ สวย โอเคสวยครับตอนนี้ไฟฟ้ากลับมาใช้งานได้แล้วนะคุณผู้ชม เรียบร้อยครับ โอ้โห โอ้โหบุมบัมซัมเบ้บุมบัมซัมเบ้เราโจ๊กขึ้นได้เลยนะคุณผู้ชมเพราะว่า ไม่มีใครอยู่บ้านครับคือเราแบบอยากจะหยิบอยากจะทำอะไรเสียงดังคือเต็มที่ได้เลยห้าสิบดอลครับเก็บเลยอะไรมีราคาคือผมเก็บหมด โอ้โหหนังสือไม่มีราคาเลยแปดดอลไม่เอาของถูกไม่เอานะคุณผู้ชมนะ คือโอ้โหบ้านหลังนี้เข้ามายากมากเพราะฉะนั้นเราต้องเอาให้เต็มเหนียวครับแปดไม่เอาอันนี้ไม่เอาครับไวหน่อยไวหน่อยวายเหรอขวดละสิบโอ้ บ้านหลังก็ใหญ่ทำไมวายถูกจังเออเครื่องปิ้งขนมปังเจ็ดสิบเอา เครื่องปิ้งขนมปังเอาครับผม ไปต่อครับไปต่อชั้นสองชั้นสองยังมีเวลาอยู่เยอะนี่นี่นี่โอ้โห โอ้โห แต่เรายังขโมยรถไม่ได้ครับเรายังไม่เรียน skill คุณผู้ชมใจเย็นก่อนนะคนดูใจเย็นนะยังขโมยไม่ได้นะครับในโรงรถน่าจะไม่มีอะไรให้เราหยิบเลยคุณผู้ชมเอาไว้ก่อนครับเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเราขึ้นชั้นสองไปดูก่อนครับเผื่อมีอะไรเจ๋งแจ๋ว มีอะไรเจ๋งแจ๋วอยู่เปิดหมดเลยครับ ตอนนี้ยังไม่มีคนกลับมาบ้านนะครับผมบ้านยังเป็นของเราอยู่แปดสิบหกดอลเอามาก่อนครับเก๊ะไม่มีครับ ว้าวว้าวว้าวขออนุญาตค้น สนานนี่เหม็นอุ้ยกล้องกล้องกล้องโอ้โห สี่สิบหกได้อยู่ได้อยู่หูฟังเออ ได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่มีไหมไม่มีครับนี่เป็นเสื้อผ้าแล้วกระปุกออมสินกูก็เอา ของลูกของเต้ามึงกูเอาหมดอ่ะไอ้เหม็นมันชั่วเป็นโจรมันต้องใจไม่หิดแบบนี้ละถูกต้องละผมว่าผมต้องรีบไปแล้วครับ หุ้ย เก็บเลยเก็บเลย เอาให้กระเป๋าเต็มก่อนครับตอนนี้จะได้คุ้มที่สุด อ๋ออ๋ออ๋อตกใจตกใจต้องไปแล้วครับผมต้องไปแล้ว ผมต้องไปแล้วครับ แต่มีหลายอย่างที่อยากจะขโมยนะ แต่ต้องไปแล้วครับ ต้องไป กล้องวงจรปิดกล้องวงจรปิด กล้องวงจรปิดกูจะเดินไปยังไงวะเนี่ยแล้วผมจะออกไปยังไงอะคุณผู้ชมโอ้คนเดินมาเต็มเลยโอ้ยออกยังไงออกยังไงดีไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปใจเย็นอย่าโลกโอ้แล้วคนเต็มเลยคุณผู้ชมมีโอกาสที่ผมจะเกมสูงมากยังไงผมก็ต้องออกผ่านกล้องวงจรปิดอะและอันนี้ได้ปะอันนี้ออกได้ปะ หยดอุ้ยชิดมีคนเห็นเรา ไม่ได้เลยครับ อ้ายคือผมมัวหิวมัวโลภไง โอเควางก่อน ออกได้ปะมีทางออกไหม เหมือนจะไม่มีเลยคุณผู้ชมคือไอตัวทำลายไฟฟ้ามันอยู่ด้านหลังไงมันอยู่ด้านหลังไงคุณผู้ชมแล้วผมออกไปไม่ได้ อ่า มีอะไรหยิบอีกไหมมีมีมีโอ้กระเป๋าเต็มโอ้แต่เงินได้อยู่ แวะแวะแวะหน่อยแวะหน่อยคือตอนนี้เนี่ยเราอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้อะไรครับ เราต้องใจหมาครับเดินไปเลย อืม เราต้องใจหมาครับเราต้องใจหมา ตำรวจทิ้งก่อนตำรวจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมลงตำรวจก่อนตำรวจตำรวจ ตำรวจเราจะไม่เข้าไปหลบที่เดิมครับหลบที่เดิมมันอันตรายเกินไปเราต้องหาที่อื่นหลบครับโอ้โหนี่กูวิ่งรอบหมู่บ้านเลยเนี่ยเฮ้ยเปล่าครับผมไม่ใช่โจรเอ้ยเหลือดาวเดียวแล้วอ้าวสบาย แสดงว่าเราวิ่งหลบไปเรื่อยๆก็ได้คุณผู้ชมคือไม่จำเป็นจะต้องแบบไปหลบตามถังขยะเออชิล อันนี้คือไอเหม็นวิ่งกลับได้เลยป่ะ เออดาวหายไปละว่าแต่ไอ้กรอบรูปนั้นยังอยู่หรือเปล่านั่นแหละประเด็นที่เราจะคุยกันคือถ้าเราตัดไฟอ่ะแล้วเรารีบเข้าไปแบบขโมยของเลยอ่ะมันจะไม่มีปัญหาครับ กรอบรูป มีคนกลับมาบ้านยังเฮ้ยเฮ้ยกรอบรูปหายไปไหนอ่ะอ๋อโหยังอยู่ยังอยู่ครับคือถ้าเรายังถือกรอบรูปเนี่ยมันจะ ขยับตัวได้ช้ามากคุณผู้ชมเรียบร้อยก็ไม่เกินความสามารถไอเหม็นเออชิล ชิล ให้มันรู้ซะบ้างผมมาเกิดมาเพื่อเป็นโจร <laughs> เฮ้ย ขโมยแท็บเล็ตหนึ่งศูนย์หนึ่ง ผมทำผิดเหรอผมขโมยกรอบรูปวันนี้เนี่ยเรามี quest แล้วมีภารกิจที่จะต้องทำคือขโมยแท็บเล็ตบ้านกินวิวหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ขโมยแท็บเล็ต ขโมยแท็บเล็ตบ้านกินวิวหนึ่งศูนย์หนึ่ง
อ๋อเราทำคนละงานโอ้ยเหม็น คือ quest อะเราต้องไปขโมยแท็บเล็ตแต่ว่างานเสริมเราอะขโมยกรอบรูปเออเอ้ยอ๋องานเสริมมันเป็นขโมยเครื่องเพชรแล้วกรอบรูปกูมาจากไหนวะ ขอโทษคนดูขอโทษขอโทษผมเล่น ไม่เป็นไร เดี๋ยวขึ้นใหม่ได้เรื่อยๆไม่ต้องห่วงหรอกคุณผู้ชมเอ๋ตลาดมืดถ้วยรางวัลขายไปก่อนมีอะไรไหมชุดหูฟังขายไปก่อนมีอะไรอ่ะในนี้ไม่มีแล้วนะคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวมันไม่มีข้อมูลขายเลยนะเฮ้ยหรือว่าเราซื้อข้อมูลมาแล้วจำไม่ได้จำไม่ได้เราได้ซื้อข้อมูลมาแล้วหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับตอนนี้เขายังไม่ทราบนะเรายังไม่ทราบแต่สามทุ่มเนี่ยคือเขาไม่อยู่บ้านแน่ๆนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่ขอโทษขอโทษคนดูอีกรอบนึงเดี๋ยวเอาใหม่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทำการแกะตรงนี้ก่อน
โอเคสวย น่าจะได้หลายบาทครับคุณผู้ชมครับ เรียบร้อยหมดแล้วปะโอ้โหเหลืออีกเม็ดหนึ่งปีมอย่าดูถูกมันเยอะเรียบร้อยหนึ่งอันครับแล้วก็อีกอันหนึ่งครับผมสองเส้นนะได้มาสองเส้นเลยคุณผู้ชม สวยโอ้โหน่าจะได้หลายบาทเลยคุณผู้ชมผมว่าผมได้เป็นหมื่นนะรอบเนี้ย เรียบ
ต่อไปก็คือเอาไปขายล้ำซ้ำแค่นั้นแหละไปครับผม ลงรับจำนำว้าวเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นหลังนี้อีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะไปขโมยแท็บเล็ตคุณผู้ชมขอโทษนะขอโทษมัวแต่ไปสนใจไอ้กรอบรูปเนี้ยพันเก้าอ่ะคุณผู้ชม โอ้โหดูดิ โอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่ผมมีเงินหมื่นสี่อ่ะคุณผู้ชมหมื่นสี่พันครับบ้าบอจัดอย่างรวยอ่ะเออไปครับและไอ้ปิมมันหยามใจคุณผู้ชมผมจะไปทั้งๆที่เจ้าของอยู่บ้านงั้นนะว่าเราจะทำงานกันแบบไวๆนะครับคือปิดสวิตช์ปุ๊บเข้าเลยจอดหน้าบ้านเลยครับทำมาเหมือนบ้านตัวเองเลย เจ้าของบ้านอยู่ไหม โอ๊ะ มันกลับมาพอดีเลยครับเจ้าของบ้านกลับมาพอดีเลยครับ ไม่เป็นไรโอ้โห ใจเย็นปิมใจเย็นก่อนเพราะฉะนั้นผมเอาเลยคุณผู้ชมแท็บเล็ต เอาเลยครับ ทำงานใหญ่ใจมันต้องนิ่งกว่านี้ปิม ตัดแล้วครับไปครับ เจ้าของบ้านนั่งอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมผมปีนเข้าเลยไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย เบาๆพิมพ์เบาๆ ผมปีนเลยครับ ปีนเถาวัลย์ขึ้นไปเลยครับชั้นสองผมว่ามันอยู่ชั้นอุ้ย โอเคโอเคไฟ อุ้ย เจ้าของบ้านเห็นใครเห็นน่ะ ชิบหายเจ้าของบ้านเห็นครับเป็นไงอะอยากตื่นเต้นนะปิม เจ้าของบ้านมีปืนนะ กลางวันแสกๆมันห้าวเกินไปฮะ โอเค ก็ดับเลยละกัน เรียบร้อยครับไปครับไม่น่ามีคนเห็นครับมีหนึ่งคนกำลังเดินผ่าน เจ๊เร็วๆเจ๊เดินผ่านไปเร็วๆเจ๊โอ้โหไอ้หนุ่มนี่ก็เดินมา อ้ายเร็ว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 ให้ไวเถอะบร ไปครับ เร็วเร่งงานหน่อยปิม เร่งงานเร่งงานเร็วเดี๋ยวมีคนเห็น สวย ไปครับ ตอนนี้กล้องปิดแล้วเราปีนขึ้นเลยไหมไม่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 ปีนหรอกคุณผู้ชมปีนเสี่ยงมากเดี๋ยวคนข้างนอกจะเห็นนะครับ เรารู้ว่าอยู่ชั้นสอง เก็บต่อ เก็บต่อกูเก็บต่อกูไม่สนไปครับเอ่ออยู่ห้องไหนนะ โอ้นี่ตู้เซฟ โอเค โอเค สวย โอ้โห นี่แหละแท็บเล็ตโอ้โหบานโอ้โหบานเหลือเวลาอีกหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับเพราะฉะนั้น อะไรขนได้ขนครับผมจะออกตอนหกสิบวิสุดท้ายแล้วกันนะครับตอนนี้ของถูกของแพงผมขนทั้งหมดนะคุณผู้ชมนะเอาคืนจากที่มึงยิงไข่กูไม่เกะยิงซะสุกเลยไอเวนเอ้ยหมดยัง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 เก๊ะเก๊ะดูทั้งหมดตามเก๊ะเนี่ยจะมีเงินส่วนใหญ่ขอบคุณมากฮะ เชี่ยลูกมันถูกกว่าห้าสิบเองมีแพงกว่านี้อีกไหมอืม เก็บเก็บหมด เก็บหมดแต่ตอนนี้เหมือนของผมจะเต็มแล้วนะคุณผู้ชมนะ ของผมจะเต็มแล้วนะครับ เหลือเวลาไม่เยอะแล้วครับผมถ้าจะไปต้องไปตอนนี้แล้วครับมีมีมีแพงแพงกว่านี้ไหมทีวีนี่ของแพงอยู่ตรงนี้ไปครับผมขออนุญาตไปเลยครับ ลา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 แต่มันเดินได้ช้าคุณผู้ชม โอ้ โอเค มันมีคนเห็นไงผมเลยต้องโยนเอาแล้วทีวีผมเอาอยู่นี่ ไม่ใช่ทีวีผมดิเอ่อทีวีที่ผมขโมยมา อืมนิ่มนิ่มเอ้ยมีอะไรง่ายกว่านี้ป้า ซิลไอ้ปิมมันซิล เฮ้ยเหงื่อแตกเว้ยเหงื่อแตกฮะ ใส่เอส อุ๊ย
It's time to check your hacking skills.
เอา ล่ะ ตรวจสอบทักษะการแฮ็กของแกซะ
Make sure you buy the right tools.
แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ให้ถูกต้องด้วยล่ะสบายคุณผู้ชมเราเล่นมาถึงการแฮ็กแท็บเล็ตแล้วครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนเดี๋ยวกลับบ้านก่อนเราค่อยมาขายค่อยมาขาย กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน อุปกรณ์แฮ็ก ห้าพันห้า มีเราลองป่ะมีเราลองแฮ็กป่ะใช้อุปกรณ์แฮ็ก reset อุปกรณ์ก่อนนำไปขายอ๋อพวกแท็บเล็ตพวกอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเราต้องมาสะเดาะตรงนี้ก่อนนะครับ นี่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  ยังไงวะเนี่ยเล่นยังไงอ่ะอ๋ออย่างนี้เหรออันอย่างนี้โอเคเออต้องเป็นอย่างนี้คือมันมันมันต้องถึงตรงนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเริ่มตรงนี้มาตรงนี้มาเปิ๊บเปิ๊บ เปิ๊บ ไอ้เมนแฮกเกอร์ เยี่ยมเลยเราไม่มีเวลาละ
Good work. At this rate, we'll be done with you in no time.
ส่งแท็บเล็ตมาให้ฉันที่ตลาดมืดได้เลยพวก
Now, send me the tablet on Black Bay.
เดี๋ยว จัดให้ นี่ปะ อ่าเรียบร้อยมีอะไรขายได้อีก เหมือนไม่มีแล้วปะ โอเค
You know they buy car parts on Black Bay, right?
แกรู้ใช่ ไหม เขาซื้อชิ้น ส่วนรถที่ตลาด
But you gotta skill up if you want something to sell.
มืดกันน่ะ แกต้องมีทักษะถ้าแกอยากจะหามาขาย รอมานานแล้วในการขโมยรถเนี่ยเรียนทักษะการขโมยรถ อันนี้เลยคุณผู้ชมแยกชิ้นส่วน
It's best to learn from practice.
มันจะดีกว่าถ้าลองทำของจริงฉันว่ารถ
I know an old car you could bring in.
เก่าๆที่แกจะไป ขโมยมันน่ะ
You know,
มันน่าจะช่วยแกได้นะอ๋อคือเราต่อสายตรงครับต่อไฟตรงรถรถยนต์เก่าๆสามารถต่อสายตรงเพื่อที่จะสตาร์ทได้ดูที่ใต้พวงมาลัยเพื่อเชื่อมสายเคเบิลให้ถูกต้องโอ้โหสบายต้องแฮกอีกหลายเครื่องอะครับเพราะเดี๋ยวว่ามันลูกค้ารอของอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
for maintenance.
ขอโทษด้วยนะครับคนดู
ฟึบฟึบ เอ่อ อันนึงนะคุณผู้ชมนะ ผมเกิดมาเพื่อแฮกแฮกหมดไม่สนว่าเป็นลูกใครแค่นั้นแหละ ฟึบ โหไม่ได้วันนี้ไม่ได้ว่ะคุณผู้ชมอันนี้ต้องขึ้นมาอย่างนี้
ขอเอาของเนี่ยไปขายก่อนล่ะเลย รวยไม่ไหวไปเลยครับผมขออนุญาตขายของหน่อยพี่ชายโอ้โหทีวีได้เจ็ดร้อยกีตาร์ไฟฟ้าเนี่ยได้สองร้อยนะครับโอ้โหนี่โทรศัพท์ซัมซุงฮะ ซัมซุงฮะ โทรศัพท์แฟลชได้เก้าร้อย หมื่นซ่า เอ้ยเหม็นรวยไม่ใหญ่แล้ว เดี๋ยวดู quest เนื้อเรื่องนิดหนึ่งขโมยรถโบฮอนแปดสิบหกคลาสสิกกินวิวหนึ่งศูนย์สี่ขออนุญาตดูบันทึกเลยหนึ่งศูนย์สี่ครอบครัวโจรเราขโมยไปแล้วอ๋อบ้านหลังนี้โอเคขึ้นบ่อยจะมีหนึ่งคนไม่อยู่บ้านแต่ไม่กลัวครับก็ขึ้นมันทั้งไม่มีคนอยู่บ้านนั่นแหละ บ้านหลังนี้ผมบอกเลยว่าผมสนิทขึ้นบ่อยขึ้นเป็นอาชีพเวลาไม่มีเงินผมมาขึ้นหลังนี้ล่ะ <laughs> ปีนเลยครับ เหมือนจะมีคนอยู่ปะ เออใช่หลังนี้มันมีโรงรถอยู่นี่ว่าที่เราไปขโมยกีตาร์จำได้ไหมคุณผู้ชม ไม่มีคนอยู่บ้านเหรอมีดิ ต้องมีต้องมีคนอยู่บ้านไม่ชอบแบบนี้เลยคือเราไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนกันผมต้องลงไปชั้นปะ โอ้ยอยู่ที่ชั้นนี้ชั้นนี้ชั้นนี้ เอาล่ะทำงานสะดวกสะดวกหน่อย เสียงคนเดินผมได้ยินเสียงคนเดินเมื่อกี้หรือเสียงผมเอง แล้ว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 อ๋ออย่างนี้เหรอ แล้ว ปืนสะเดาะกุญแจไฟฟ้าเรายังไม่ซื้อชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เดี๋ยวกลับก่อนครับกลับก่อนแต่ก่อนกลับมีอะไรติดไม้ติดมือไหม ปิ๊ม กลับก่อนกลับก่อนเดี๋ยวค่อยมาทีเดียวขอโทษคุณผู้ชมผมลืมผมลืมผมลืมโทษโทษ มันมันอดไม่ได้ครับมัน มันอดไม่ได้จริงๆครับนิสัยนะคือตอนนี้ผมกลายเป็นคนแบบไปไหนมาไหนคือต้องมีอะไรติดไม้ติดมือแล้วอะครับตอนนี้ ใครชวนผมไปบ้านหรือว่ายูทูบเบอร์คนไหนจะชวนผมไปถ่ายคลิปก็ระมัดระวังบ้านตัวเองด้วยนะครับผมกลายเป็นติดนิสัยนี้ไปแล้วอะครับอืมคือ ผมขี้ขโมยนะ ไปก่อน เดี๋ยวไปซื้อของคุณผู้ชมเริ่มเริ่มเริ่มลืมได้ยังไง เหม็นเออ อะไรอะ ปืนสะเดาะโอ้โหแปดพันคุณผู้ชม แปดพันครับผมแทบสิ้นเนื้อบรรดาตัวครับขอใหม่อีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมเมื่อกี้เนี่ยมีคนอยู่บ้านหนึ่งคนครับตอนนี้ไม่รู้ว่ามากี่คนแล้วตอนนี้อยู่สองคนแล้วครับเมื่อกี้มันขึ้นโอเคไหวอยู่ไหวไหวอย่างนี้ไหวอย่างนี้ไหวอย่างนี้ไหว โอเค เอาใหม่ครับ สะเดาะยากมากรอบนี้ปกติไม่ยากเท่านี้นะแปลกมาก โอเคเบาๆช้าๆพิมพ์ช้าๆมีคนอยู่บ้านสองคนนะครับอย่าลืมโอ้อยู่ในห้องนอนหมดเลย ดีแล้วรักกันนอนพอดรักกันไปยาวๆ ดีแล้วเรื่องรถยนต์เนี่ยเป็นหน้าที่ของผมเองครับ ทำไงอะ โคตรดังคุณผู้ชมแล้วแล้ว แล้วมัน เชี่ยเสียงดังมากมึงไม่ได้ยินเสียงกันเลยล่ะมึงอะมึงอยู่ใกล้ๆกันแค่นี้มึงไม่ได้ยินเสียงกันล่ะต้องต่อสายตรงใช่ไหมให้ผมขโมยไปทั้งรถเลยเนี่ยนะแล้วแล้วแล้วสายตรง เชี่ยละ เอ่อสีเหลืองแล้วลงไงอะ ผมจะรู้ได้ไง แล้วผมจิ้มจิ้มไป แล้วแล้ว ผมขโมยยังไงผมออกไงอะ เชี่ยผมจะออกยังไง ผมจะออกยังไงอ๋อนี่ไง เบาๆเบาๆอ๋อต้องเปิดก่อนโอเคเอาไปเอาไป เอาไหมเอาไหมไหมต่อสิตรงไหม เมื่อกี้ตรงไหนนะ โอเค มันจะเหมือนเดิมปะ ไม่เหมือนมันจะสุ่มไปเรื่อย ชิปหายแล้วครับ ตำรวจครับ ไปแล้วครับ โอ้โห โอ้โหเจ้าของบ้านผมว่ามีขโมยโอ้โห ไปแล้วจุย เสียดายมันอาจจะให้เราแบบหนีจนสุดเลยอ่ะโอ้ มันให้หนีจนสุดเลยนะน่าจะมันกว่านะคุณผู้ชมเนาะ
Now you're ready for the real deal.
เอาละ แกคงพร้อมสำหรับงานจริงๆ เสียที
You keep this up and you'll be a debt-free man.
ทำตามนี้ แล้วเราจะไม่ติดขังอะไรกัน อีกฉันทิ้งกล่องไว้ที่หน้าประตู
We left a box by your gate.
หยิบมาสิ
Pick it up.
อ๋อกล่องนี้ปะ อ๋อแล้วไงต่อ
Go to Richie R two oh four and stick it in his bedroom drawer.
ไปที่ Richie อาร์ สองศูนย์สี่ เอามันไปใส่ ไว้ในลิ้นชัก ห้องนอนของเขา อย่าให้ใครเห็นแกล่ะ
And don't let him see you.
Richie R เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านนี่ใช่ไหมคุณผู้ชม Richie R เป็นหมู่บ้านใหม่ครับโอ้หมู่บ้านนี้หลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยโอ้หลังใหญ่มากครับคือบ้านน้อยครับแล้วหลังใหญ่มากโอ้แต่ละหลังนี่คือแบบอลังการอะเบาเบาเบาแหกโค้ง สองศูนย์สี่หลังนี้ครับ เอ่อ โอ้แล้วผมจะ เข้าไปยังไงวะเนี่ยไม่มีข้อมูลเลยเลยครับหมู่บ้านนี้ แล้วทำไมดูชาวบ้านขี้สงสัยเราจังเลยทำไมอะมีอะไรอะแค่เอารถมาจอดเฉยๆเออทำไงล่ะครับเนี่ยใส่กล่องไว้ในลิ้นชักในห้องนอนโอ้ยกูเข้าไปยังไง แต่ผมดูก่อนคุณผู้ชมว่าเออมีกล้องวงจรปิดไหมเนี่ยน่าจะไม่มีนะครับน่าจะไม่ยากเกินความสามารถเราหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูครับ ชาวบ้านเดินมาอีก อ่าเจ๊เดินเร็วๆปาดคอทิ้งสมั่งอะตรงนี้น่าจะไม่มีคนแล้วครับ มาตอนกลางวันแสกๆกันนะ อุ้ยนั่นไงกูกะแล้วผมกะแล้วว่ายังไงก็ต้องมีกล้องวงจรปิดโอ้โห คือไม่ได้ไปบ้านใครก็ไม่รู้ครับตอนนี้ครับผมขึ้นบ้านใครก็ไม่รู้ครับตอนนี้ ชิบหายแล้วตำรวจโอ้โหโอ้โหเต็มไปหมดแล้วครับโอ้ใจเย็นคุณตำรวจใจเย็นคุณตำรวจใจเย็น อย่างนี้ตำรวจเห็นเราปะเอ้า ตำรวจตามหารถของคุณเหลือเสื้อวะ ก็คือเจอรถเราก็เกมเหมือนกันเหรอปกติมันไม่เจอรถไม่ใช่เหรอแสดงว่าตรงนี้มี แล้วเราจะเข้าไปยังไงอะครับอ๋อกล้องนี่อันเบลเลอร์เลยไปมึงมองไม่เห็นได้ไงเนี่ยโอ้โห กล้องอันเบลเลอร์ผมก็ว่าอยู่บ้านมันหลังใหญ่ขนาดนี้มันจะไม่มีกล้องเป็นไปไม่ได้เดี๋ยวหาที่ตัดไฟก่อนครับแต่ผมไม่เจอที่ตัดไฟเลยนะคุณผู้ชมแล้วถ้าไม่มีที่ตัดไฟอย่างนี้ผมจะเข้าไปยังไงอะถูกไหมคุณผู้ชมไม่มีที่ตัดไฟเลยครับเราเดินแบบไม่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 ให้โดนตรงนี้ไงใช่ไหมเนี่ยคือคือเราเดินไม่ให้โดนตรงนี้ เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้เราเดินไปโดนไงเนี่ยถ้าเราไม่เดินไปโดนก็ไม่เป็นไรปะ กำลังดูอยู่เขาว่ามีกล้องตรงไหนอีก เราสามารถเจาะกระจกแล้วเข้าไปได้เลยนะคุณผู้ชมเอ้า โอ้โหแม่งมีอีกตัวหนึ่งไอ้เวรเอ้ยทำไมมึงเยอะจังวะเออกูวิ่งรอบบ้านแล้วเนี่ยแต่ว่าเขาไปเจอรถเราก็เราก็ตุยอยู่ดีอ่ะคุณผู้ชมเห็นปะเขาเจอรถเราอ่ะเราก็ตุยอยู่ดีเอาแล้วกูวิ่งรอบไปไหมถังขยะก็มีตรงนี้ อ่ะช่วยมาเจอกูทีเถอะกูอยู่ตรงเนี้ย เจอไหมมึงจะบอกว่ามึงไม่เจอกูอ่ะคุณตำรวจจอดด้านหน้าวิ่งมาวิ่งมา จะเอ๋กูกะแล้วมึงต้องเจอ เวรนี่ ขอโทษฮะ <laughs> อีกแล้วคุณผู้ชมขอโทษต้องรีบจอดครับเดี๋ยวมีคนมา กล้องอยู่ตรงนั้นครับ โอเคได้แล้วครับกล้องสองตัวมีอีกไหมอุ๊เขาเห็นเราไหม ไม่เห็นจริงเหรอเจ๊ไม่เห็นผมจริงเหรอโอเคไม่เห็นก็ดีแล้วครับ เออมีมีมีอีกไหมเนี่ยกล้องมีอีกไหมเนี่ย กล้องกล้องกล้องมีอีกไหมกล้อง เหมือนกล้องจะไม่มีแล้วครับอย่างนี้เราต้องรีบเข้าห้องไป หยิบด้วยติดมือ นี่นะ อ๋อฟังอ๋อผมผมใส่นี้เข้าไปในเก๊ะ ใส่ไหนอะนี่เหรอ อ๋อผมมีเงินนะของ เรียบร้อยครับภารกิจเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราต้องออกเลยครับแต่ว่า โอ้ โอ้ เจ้าของบ้านเดินผ่านหน้ากูเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหาย หลบ เจ้าของบอกว่ามีขโมยเมื่อกี้เขาเดินออกไปแล้วเขาก็คือมันเป็นจังหวะสวนกับผมพอดีไงเขาเห็นว่าประตูเปิดเขาน่าจะสงสัยป่ะว่ามีขโมย เอารถแล้วครับเหลือดวงหนึ่งไปไปไปกลับไปที่เรากลับสอนอไป กูรอดมาได้ยังไงเนี่ย ก็ไม่วายครับ ไม่วายครับคือมันเป็นนิสัยผมไปแล้วนะครับ กูจะ ขนออกไปยังไงเลยไอ้บ้าเฮ้ยผมว่าผมรีบไปก่อนดีกว่าครับไม่งั้นเดี๋ยวมีโอกาสที่ผมถูกจับแล้ว quest จะล้มเหลวผมต้องมานั่งทำใหม่เดี๋ยวเราค่อยหาทำมาขึ้นหลังนี้ใหม่ของเยอะเพราะว่าตอนนี้แบตเหมือนจะหมดแล้วด้วยคุณผู้ชมถ้าผมออกไปตอนนี้โอ้โหแม่งเอ้ยชาวบ้านเพียบชาวบ้านเพียบเลยตอนนี้ ค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไปโอ้โหวางอย่างนี้ ล่อตาล่อใจ ประตูประตูปิดแล้วปะ ประตู วิ่ง ฮู้ วู้ไปแล้วจุ้ยไปแล้วจุ้ยโอ้โอ้ my god เร้าใจแกแม่งเร้าใจ
You're doing all right, you know that?
แกทำได้ดีเลยรู้ไหมงานต่อ ไปแกต้องเรียนรู้
For the next job,
skill อิเล็กทรอนิกส์เพิ่มเติม
go skill up on electronics for me.
ด้วยล่ะ ได้แต่ไม่ไหวแล้ว part นี้อ่วมไปหมดแล้วโอ้โห รถคันใหม่ for sale เท่าไหร่อ่ะรถคันใหม่เนี่ยน่าจะขนของได้เยอะคุณผู้ชมแล้วน่าจะขับเร็วกว่าป้ารถเรามันแบบกากมากเลยอ่ะนะครับเอาเราเข้าไปได้ปะอืมมันเข้าไปไม่ได้ด้วยวะ อ่ะเอาไว้เพียงเท่านี้ชื่นชอบฝากกดไลค์ subscribe ช่องนะครับเป็นกำลังใจให้กับลุงเหม็นด้วยเจอกัน part ต่อไปฮะ